น้องน้อง
ว่าไงพี่
เลือกพี่นะพี่พัก500
ว้ายได้จริงเหรอพี่ หวานปากเลย
ที่บ้านยังมีอีกไหม
หุยมีสิพี่หลายคนเลยบ้านหนูอ่ะ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวเอาไปเลยเดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านด้วย
ได้พี่อุ้ยหนูเลือกพี่แน่นอนหวานปากแล้วเราอุ้ยหยุด
เอา
อย่าคิดว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วจะไม่มีใครรู้ มีคนเขารู้นะ จะบอกให้
ในทุกการเลือกตั้งเนี่ย มีกระแสข่าวเรื่องการแจกเงินซื้อเสียงเป็นจำนวนมาก และประโยคที่เรามักได้ยินก็คือกกต.ไม่รู้เลยเหรอว่ามีการแจกเงินซื้อเสียง ต้องตอบว่าเราทราบครับ เราก็เลยออกกฎเกณฑ์ต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว ซึ่งได้ประสานกับทางตำรวจ ออกชุดเคลื่อนที่เร็วตระเวนทั่วพื้นที่ รวมถึงมีประชาชน ซึ่งผู้สมัครไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นตัวแทนของกกต.เข้าไปเป็นสายข่าวให้เรา หากพบว่ามีการแจกเงินซื้อเสียง อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าตัวผู้สมัครเองเนี่ยก็จะมีความผิดมีโทษจำคุกถึง 10 ปี แล้วก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถเป็นสสได้อีกต่อไป แต่ในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยหลายท่านก็ไม่ทราบว่าหากรับเงินเนี่ย ก็มีความผิดถูกติดคุกเช่นเดียวกัน แต่ก็มีข้อแม้อยู่นิดนึงว่าหากท่านรับเงินมาเนี่ย สมมุติว่าท่านรับมา 1,000 บาทเนี่ย และท่านมาแจ้งต่อกกต.เนี่ยท่านอาจจะได้ 1 ล้านบาท ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่า กกต.ได้ออกระเบียบกกต.มาว่าหากชาวบ้านซึ่งรับเงินผู้สมัครเนี่ย แล้วมาแจ้งเรื่องต่อกกต.หรือตำรวจ หรือนายอำเภอ หรือปลัดอำเภอหรือผู้ว่าเนี่ย แล้วนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้แจกเงินซึ่งเป็นผู้สมัครได้เนี่ย จะได้รับเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นรางวัลที่ทางกกต.จะมอบให้ บางคนบอกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยหากมาแจ้งเรื่อง ซึ่งก็ถูกต้องครับว่าหากฝ่ายตรงข้ามรู้ว่ามีใครมาแจ้ง อาจจะถูกดำเนินคดี แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า เราก็ออกระเบียบมาคุ้มครองพยาน นั่นหมายถึงว่าคุ้มครองท่านที่แจ้งเหตุ เราจะไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลที่อยู่ รวมถึงหากท่านรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย เราก็จะให้ท่านเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย โดยมีที่พักมีอาหารให้ท่าน และก็มีเบี้ยเลี้ยงให้ท่านด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งกกต.ก็พยายามทุกอย่างที่จะให้ท่านเข้ามาร่วมมือกับเรา เรามีเงินค่าข่าว มีค่าแจ้งเหตุให้ด้วย ข่าวละ 5,000 บาทขั้นต่ำ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะมอบให้ท่าน ซึ่งก็จะเช่นเดียวกันฮะ ปิดบังชื่อนามสกุลของท่านไม่บอก แล้วก็จะเป็นแหล่งข่าวของเราตลอดไป โดยไม่เปิดเผย ตัวท่านเองก็จะได้รับความภูมิใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศไทยให้เจริญเทียบเท่าประเทศอื่นๆครับ หากท่านบอกเพียงว่าแจกเงินกันกกต.ไม่รู้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าท่านไม่บอกด้วยครับ หากท่านที่แจกเงินก็ฝากด้วยนะครับ เอาเงิน 1,000 มาแลก 1 ล้านบาทครับ